สวัสดีครับ ผม Sombat LekLek Wattanawilaikul นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ คือ MG GS หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบรุ่นใหม่ครับ ขุมพลังแค่ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ แต่แบกพละกำลังเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้ร่วมทดสอบนะครับ ในกิจกรรมทดสอบของ MG ครับ คือ MG GS หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ เส้นทางนะครับจากกรุงเทพนะครับไปอุดรธานี ความแตกต่างความสนุกสนานในการขับขี่ของรถรุ่นนี้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์สมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆในรถรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ของดีไซน์นะครับภายนอกตัวรถมีการออกแบบเรียกว่าตามหลักการของ Brit Dynamic ครับซึ่ง MG เนี่ยใช้เป็นหลักการในการออกแบบรถทุกรุ่นนะครับคือรวบรวมเอาข้อดีข้อเด่นในเรื่องของสมรรถนะการควบคุมและระบบความปลอดภัยไว้ด้วยกันครับ และด้วยล้ออลลอยนะครับที่เล็กกว่าในรุ่น สองจุดศูนย์ ลิตร อันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตร ที่ใช้ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับส่งผลให้ความสูงของรถเนี่ยเตี้ยลงกว่ารุ่น สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ด้านท้ายนะครับมีจุดที่สังเกตเห็นความแตกต่างก็คือตัวไฟท้ายนั่นเอง แต่ภาพลักษณ์โดยรวมทั้งหมดของตัวดีไซน์นี้ผมถือว่าให้ความสวยงามโฉบเฉี่ยวตามสไตล์รถสปอร์ตอเนกประสงค์ครับ มาดูตอนท้ายกันบ้างครับ ห้องจุสัมภาระกว้างขวางสะดวกสบายครับ ตัวเบาะนี่ครับสามารถพับให้ราบเรียบได้นะครับ เพิ่มอรรถประโยชน์ในการเพิ่มพื้นที่ในเรื่องของการขนถ่ายได้นะครับ ความสบายอีกอันหนึงของเบาะ MG นะครับด้านหลังนี่สามารถปรับได้ถึง สิบสี่ องศาครับฉะนั้นการเดินทางไกลนะครับก็จะให้ความสะดวกสบายมากขึ้น ด้านหลังครับก็มีช่องแอร์ให้ครับกระจายความเย็นอย่างทั่วถึงเลยนะครับ และนี่ก็คือภาพโดยรวมนะครับของตัว MG หนึ่งจุดห้า ลิตร Turbo ครับของภายในห้องโดยสาร มาดูในเรื่องของการขับขี่กันบ้างครับ MG GS รุ่นนี้นะครับถึงเครื่องยนต์จะเล็กครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่พละกำลังนี่โอ้โห หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยให้การตอบสนองได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมขับแล้วรู้สึกสนุกมากกับการขับขี่ ให้อารมณ์แบบ fun to drive นะครับ ระบบช่วงล่างเองครับมีการเซ็ตตัวที่นุ่มลงกว่ารุ่น สองจุดศูนย์ ลิตรก็จริงนะฮะ แต่ก็ยังให้เสถียรภาพในการขับขี่การทรงตัว และก็ความไว้วางใจได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยครับแบบ multifunction ครับควบคุมระบบเครื่องเสียงอะไรต่างๆ นี่ได้นะฮะก็ให้ความแม่นยำนะครับแล้วก็ให้ความหนึบความแน่นอย่างสมสัดส่วนของตัวรถเป็นอย่างดีครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราร่งอัตราเร่งนะครับไม่ว่าจะตีนต้นตีนปลายก็ตามเนี่ยก็เรียกว่าให้การขับขี่ที่ต่อเนื่องฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะครับที่สนใจรถเล็กแต่สมรรถนะสูงอรรถประโยชน์สูงครับรวมถึงฟีเจอร์ต่างๆที่เรียกว่ามีมาอย่างครบครันแล้วก็คุ้มค่าจริงๆนะฮะผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งสำหรับคนที่สนใจรถแบบสปอร์ต เอส ยู วี รุ่นนี้นะครับ ส่วนของขุมพลังกันบ้างครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบครับ แรงจัดจ้านมากขึ้นนะครับ เรียกว่าพละกำลังไม่ได้ด้อยไปกว่าตัว สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ และที่สำคัญคือเขาให้แรงบิดที่สูงมากครับที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบต่ำนะครับ คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีครับ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติเจ็ดสปีด ที เอส ที ครับ ดังนั้นมั่นใจได้ในเรื่องสมรรถนะและความแรงจัดจ้านของรถรุ่นนี้ครับ ครับนี่คืออีกบทพิสูจน์หนึ่งนะครับสำหรับการทดสอบรถในครั้งนี้นะครับก็คือ MG GS หนึ่งจุดห้า ลิตร Turbo นั่นเองนะครับเราขับจากเมื่อวานนะฮะกรุงเทพนะครับแล้วก็มาถึงที่ขอนแก่น และเดี๋ยววันนี้นะครับจากขอนแก่นเนี่ยเราจะมุ่งตรงไปที่อุดรธานีนะครับเพื่อเป็นการทดสอบในเลกที่ สอง อันสุดท้ายก็คือในเรื่องของการประหยัดในการขับขี่นะครับจากระยะทาง หกร้อย กว่ากิโลเลยครับถือว่าตัว MG GS นี่ให้การตอบสนองอย่างดีนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที กับสนนราคาค่าตัวมี สอง รุ่นครับ รุ่น D นะครับ ราคาก็ถูกหน่อย แปดแสนปลายๆครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นท็อปที่เราขับมาในวันนี้ครับ มีซันรูฟมีอุปกรณ์ต่างๆ ครบชุดเลยนะครับ อันนี้ราคาค่าตัวคือรุ่น X เนี่ย ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถหนึ่งที่เรียกว่าให้ความคุ้มค่าในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆครับอรรถประโยชน์ต่างๆ ผมเชื่อว่าถ้าใครมีโอกาสได้ลองได้สัมผัสได้พิสูจน์นะครับ ก็จะเห็นสมรรถนะของการขับขี่ระบบช่วงล่างนะครับ ความคุ้มค่า ฉะนั้นใครที่สนใจรถสปอร์ตแบบ เอส ยู วี แบบนี้นะครับ ผมพลังเล็กแต่ให้ความจัดจ้านก็จริงนะฮะให้ความจัดจ้าน ผมถือว่า MG GS หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่คือคำตอบหนึ่งที่คุณน่าจะไปค้นพบหรือไปพิสูจน์กันที่โชว์รูมของ MG ทั่วประเทศไทย วันนี้ motoroops dot com คาร์ไลเวย์ ดอท คอม และ Smart Drive Radio นะครับ ต้องขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าครับ เราจะนำเรื่องราวทดสอบรถดีๆเหล่านี้นะครับมาให้คุณได้ติดตามกันครับ สวัสดีครับ